สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนนะคะ เข้าสวนมาชมแปลงผักสลัดนะคะ นี่ก็จะเป็นผักสลัดสวยๆนะคะ เราก็จะปลูกหลากหลายสายพันธุ์นะคะสำหรับใครที่เป็นคอเนื้อย่างหรือว่าปลาเผานะคะ หรือว่ากินเมี่ยงส้มตำนะคะ ผักสลัดกินได้หลายเมนูนะคะ ผักสลัดกำลังต้นอวบๆสวยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังเข้าหน้าหนาวนะคะ ผักของเราก็สวยมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น green cos นะคะ green cos ต้นอวบมากนะคะ กอหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ขีดนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นฟินเล่นะคะแหวนก็จะปลูกสลับคละเคล้ากันไปในแปลง แปลงหนึ่งเราก็จะปลูกหลายอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น butterhead นะคะ เริ่มห่อแล้ว ให้ชมใกล้ๆนะคะ ความสวยของ green cos นะคะ กอใหญ่ใบหนานะคะ ใบแบบใหญ่มากนะคะ วิธีการบำรุงดินนะคะ ปรุงดินนะคะ แหวนก็เคยลงคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากเข้าไปรับชมนะคะ วิธีการปรุงดินผสมดินนะคะ ก็สามารถกดย้อนหลังเข้าไปชมได้นะคะ นี่ก็จะมีหลายแปลงนะคะ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่แปลงนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็น mini cos นะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ใครที่ต้องการที่จะปลูกผักสลัดนะคะ สามารถเริ่มทยอยเพาะเมล็ดนะคะได้แล้ว เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นผักชอบนะคะ โตไวนะคะ ใครที่อยากปลูกกินช่วงปีใหม่นะคะ แหวนก็แนะนำให้วันที่ ยี่สิบห้า นี้ก็ ใครที่มีกล้าผักสลัดนะคะ ก็สามารถปลูกลงดินได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าปลูกช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ก็จะช่วงปีใหม่เราก็จะได้ตัดกินปีใหม่นะคะ ผักสวยๆค่ะ อยากให้ดูดินแบบ ดินดีดินดำมากเลยนะคะ ดินสวยมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล้าผักสลัดที่แหวน แหวนไม่ได้เพาะในตะกร้านะคะ แหวนโรย ใช้วิธีการโรยเมล็ดหลุมละหนึ่งเมล็ดนะคะ หลุมละหนึ่งเมล็ด แหวนก็จะโรยลงไปนะคะ เพราะว่าแหวนขี้เกียจย้ายนะคะ เวลาเราย้ายกล้าผักสลัด มันไม่ค่อยมีนะคะ เพราะช่วงนี้แหวนก็ตากข้าวด้วยอะไรด้วย แหวนก็เลยใช้วิธีการโรยลงหลุมเลยนะคะ ใส่หลุมละหนึ่งเมล็ดนะคะ ไม่ได้ใส่หลายเมล็ดนะคะ เพราะว่าแหวนก็ขี้เกียจเอามาแยกอีก แต่ถ้าใครอยากจะโรยหลายเมล็ดก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการแยกกล้าเอาให้อยู่หลุมละหนึ่งเมล็ดนะคะ หนึ่งต้น ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกล้าผักสลัดนะคะ ที่พร้อมที่จะปลูกลงดินได้แล้วนะคะ แต่ว่าแหวนใช้ตะข่ายขังนะคะ เพราะว่าที่บ้านของแหวนมีนกกระจีบเยอะนะคะ เขามากัดกินต้นกล้าผักสลัดทำความเสียหายของผักของเรานะคะ แหวนก็เลยใช้ตะข่ายคลุมนะคะ อืม แหวนเปิดให้ดู พร้อมลงดินแล้วค่ะ พร้อมลงแปลงลงดินแล้ว เปิดแป๊บนึงแล้วก็ปิดคืนนะคะ เพราะว่านกจะมานี่ ด้านล่างก็จะมีผักสลัดอีก ชั้นที่หนึ่งแล้วก็ชั้นที่สองนะคะ ส่วนฝั่งทางนู้นเสียงดังๆนะคะ ตาเล็กก็กำลังใช้เครื่องตัดหญ้านะคะ ตัดตอซังนะคะ ออกเพื่อที่จะไถแล้วก็ปลูกผักไว้ขายช่วง เอ่อ ปีใหม่นะคะ แหวนก็จะลงผักให้เต็ม เต็มนี่เลย ดิ่งนา นาแปลงนี้ก็อยู่ที่หนึ่งไร่นะคะ แหวนก็จะลงให้เต็มหนึ่งไร่เลยนะคะ ลงพวกสลัดกวางตุ้ง ผักชีต้นหอมนะคะ ผักกาดขาวเพื่อที่จะขายช่วงปีใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามารับชมแหวนก็ต้องขอกราบขอบคุณด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องเล็กๆของแหวนสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหวนทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ